สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบ99นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ Bitcoin นะครับ แล้วก็ จะมี Ethereum กับ OP นะครับ ก็จะเอามายกตัวอย่าง มุมมองของ การปรับตัวนะครับเนาะการปรับฐาน นะครับณตอนนี้นะครับก็ราคาก็ ถือว่าผันผวนมากนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับมันมีงาน ประชุมสุดยอด รวมเหล่า ประมาณว่าเป็นผู้มีอิทธิพลทาง วงการคริปโตนะครับนะเข้าไปที่ทำเนียบขาวนะครับ ก็จะมีการ ปลุกปั่นอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ตลาดนะครับใช้สาเหตุการ buy นะครับส่วนใหญ่นะ ก็ buy เผื่อฟลุกนะครับใช้คำว่า buy เผื่อฟลุกเผื่อมีอะไรที่มันจะสนับสนุน เพราะ มันเอาพวก เขาเรียกว่าตัวเบ้งๆของคริปโตไปผู้มีอิทธิพลไป ถ้ามันไม่เอาไปปั่นจะเอาไปทำอะไร นะมันคงไม่เอาไปขายหรอกมั้งประมาณว่าเอาไปพูดเสียหายให้คริปโตเนี่ย พังทลายลงมาแล้วก็แบบให้คนที่ได้รับเชิญไปแบบหน้าหงอยกลับบ้านประมาณนั้นหรอก เพราะว่ามันก็น่าจะไม่มีอะไรนะแต่ว่ามันก็ต้องมีจุด peak เนี่ยนะครับนะถ้าเกิดมีการปั่นกันขึ้นในประมาณตีหนึ่งใช่ไหมไม่รู้ว่ามันมากี่โมงนะแต่ว่าโดยรวมของผมนะครับผมจะไม่ใช้วิธีการเทรดด้วยการ ปั่นนะครับเนาะการที่มันปั่นแล้วกราฟมันไปผิดทางหรือมันไปตรงไหนก็ช่างให้มัน SL ไป แล้วเราไปรอเล่นหลังปั่นก็ยังได้นะครับวันนี้ก็จะ จัดเตรียมแผนที่ได้เปรียบนะครับ ซึ่งอาจจะไม่รวมมุมมองของการปั่นนะครับเนาะก็อาจจะมีรวมอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีการปั่นแล้วก็ไม่แรงมากอะไรประมาณนั้นนะซึ่งผมก็จะมีจุดที่ รอดูต้าน รอดูแนวรับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ Bitcoin ตอนนี้ก็อยู่แถวๆ89,000 90,000 91,000นะครับ ซึ่งถ้าภาพรวมนะครับ ถ้ามันเป็น wake off เนี่ย นะครับ wake off เนี่ยมันหลุด support มานะครับ แล้วก็ลงไปข้างล่างแล้วรอบหนึ่งนะครับ ขึ้นมา retest support นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในหน้ามุมมองของ การยก low ขึ้นมานะครับ เป็นการยก low ที่ ดูแล้วนะครับ มันจะคล้ายๆกับ ยังไงดี bull pennant เอ้ย bear pennant นะครับ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็น bear flag นะครับนะ เป็นธงหมีนะครับนะก็ต้องรอให้กราฟมัน คือถ้ามันขึ้นมาแถวแถว เนี่ย ถ้ามันออกข้างแถวๆขึ้นมาแถวแถว94,336 อีกรอบหนึ่งเนี่ย มันจะมองเป็น bear flag ไปเลยนะครับ มันไม่ใช่ของมุมมองของ bear pennant นะครับ ที่ผมได้วิเคราะห์เมื่อวาน นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นมุมมองนั้นนะ ซึ่งตอนนี้มันมีเส้น Downtrend นะครับที่วัดมาจาก 101,000นะครับ ตรงนี้นะครับเส้นนี้ถ้ายังไม่เบรกเอานับตั้งแต่วันนี้นะครับนับตั้งแต่วันอันนี้เป็นแท่งวันนะ นับตั้งแต่วันนี้นะครับถ้ามันไม่เบรก 94,500 นะครับ นะมันก็จะไม่ไปต่อนะครับมันก็จะไม่มีโอกาสที่จะขึ้นไป 100,000 กว่านะครับแต่ถ้ามันเบรกก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าวันนี้ไม่เบรกพรุ่งนี้นะครับก็ไม่เบรกนะครับก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะเส้น uptrend ก็จะเป็น 94,500 93,500 92,500 ประมาณนั้นนะครับแต่กว่ามันจะมา test ตรงนี้มันคงไม่ย้ำอยู่แถวนี้บ่อยๆนะมันคงลงไปก่อนแล้วล่ะเพราะว่ามันไปปิด L low high นะครับเนาะมันก็ต้องลงมา test ข้างล่างนะครับ นะมันต้องลงมา test ข้างล่างแต่ทีนี้นะครับพอดูฐานนะครับ ดูฐานผมก็เช็คฐานก่อนนะครับฐาน Fibo นะครับ มันเล่นอยู่ในช่วงระหว่าง 94,336 ถึง 78,000 นะครับ แท่งนี้นะครับปิดที่ 94,222 นะครับซึ่งปิดต่ำกว่าฐานแน่นอนนะครับก็คืออยู่ในฐานนั่นเองนะครับ ส่วนแท่งถัดมาที่เด้งขึ้นไปมันไม่ใช่เด้งขึ้นไปนะมันทุบลงมานะครับแท่งนี้ไม่ต้องพูดถึงนะมันปิดต่ำ นะครับนะมันปิดต่ำไปละเพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าฐานเนี่ย retest ผ่านนะครับหลังจากที่ หลุด 97,000 ลงมาแล้วก็หลุด 94,000 ลงมาที่ฐาน sell นะครับนะก็จะเป็นมุมมองของการ retest ฐานผ่านนะครับเนาะแล้วก็กราฟพยายาม retest 75% นะครับที่ 91,640 เมื่อช่วงเมื่อวานนะครับวันนี้ก็พยายามมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามัน rebound แถวๆไม่ถึงด้วยซ้ำมัน 83,554 นะครับแต่มันก็ยังมีแรงซื้อ support ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองเป็นการขึ้นมา retest 91640 นะครับแต่ถ้ามีในเรื่องของ การปั่นราคาในคืนนี้นะครับ ผมมองว่ามันจะขึ้นมาที่กรอบ 94336 นะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้ามันไม่ถึงเนี่ยนะครับ ให้ดูจุดตัดลงนะครับสมมุติมันเม่ออยู่แถว 92,000นะอย่างเมื่อวาน 92,000 93,000 92,000 แต่ไม่ถึง 94,000 นะครับถ้าไม่ถึงเนี่ยให้รอมันตัดลงที่ 91640 เราจะเล่นตามน้ำนะครับสำหรับสาย short sell นะจะรอเข้าตามน้ำแทนแล้วจะไม่ไปลุ้นบนนะเดี๋ยวเบรกขึ้นมาไส้แตกนะครับเนาะก็เรารอข้างล่างนะครับส่วนจุดตัดเลยนะครับถ้าสมมุติข้างบนมันไม่มาเลย เอาแล้วมันประชุมยังไงให้มันแดงอย่างเงี้ยนะคือจัดงานประชุม meeting อะไรให้มันแดงอย่างเงี้ยนะถ้ามันเป็นเหตุผลนั้นจุดตัดก็จะเป็น 88,945 ซึ่งตอนนี้อยู่ประมาณ 89,000 อยู่นะครับมันยังไม่หลุด 88,000 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดตัดลงนะครับก็คือการลงไปข้างล่างอีกรอบนึงเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็น test 78,000 test 80,000 เนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดตัด 88,900 เราก็จะเป็นการตัดตามน้ำอีกทีหนึ่งนะครับตัดล่างนั่นเองนะคือบนมาไม่ถึงรอตัดล่างอย่างเดียวนะครับ สำหรับมุมมองณตอนนี้นะครับ ไปดูกราฟอะไรอีกดี Head and Shoulder ไม่น่าใช่แล้วอะ มันก็อาจจะได้อยู่นะแต่ไม่น่าใช่แล้วอะ บอกแล้ว1ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ไหวหรอกนะครับมันเล็กเกินไปนะครับสำหรับมุมมอง Head and Shoulder ตรงนี้นะคือ neckline นี่สั่นเลยนะ มันไม่ได้ละส่งนี้นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับมุมมองกราฟใหญ่นะครับก็ จะถือว่าเป็นมุมมองการย่อ 55% นั่นแหละนะในมุมมองผมนะก็คือการจะเกิด altcoin season ใน wave 5 มันจะแรงกว่า wave 3 เล็กอยู่แล้วนะครับแค่ wave 3 เล็กเนี่ยบางตัวบวกกันเป็นหมื่นๆเปอร์เซ็นต์นะในช่วง season ก่อนนะครับซึ่ง altcoin season อย่างที่ผมบอกมันมี2รอบใช่ไหมนะครับมันถ้าเรามาดูในแบบ ฉบับในอดีตเราดูตั้งแต่นี่ถึงนี่นะครับแต่เราไม่รู้ว่ามันมีการย่อใหญ่กี่รอบถูกต้องไหมแต่เรามองเป็นอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยนะเราก็มองว่า altcoin season มันมีรอบเดียวนะครับซึ่งจริงๆมันมี2รอบนะมันมีรอบแรกนะแล้วรอบ2เนี่ยเดี๋ยวต้องรอย่อก่อนนะครับอาจจะย่อมาแถวนี้แล้วรอบ2นะมันต้องแรงนะครับนะมันต้องแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย Bitcoin เนี่ยผมมองว่านะครับมันจะลดไปทั้งหมดเนี่ยจากยอดเนี่ย 55% นะครับนะแต่นะครับตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ 89,000 ถึง 94,000 นะครับอย่างที่ผมวิเคราะห์นะครับนะ ผมวิเคราะห์ไว้นะครับว่าถ้าเกิดลดจาก 94,000 นะครับ ลงมาที่ 55% เนี่ยมันจะใช้ กี่เปอร์เซ็นต์ของการย่อตัวนะซึ่งมันลงมาประมาณอีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับ 48 ถึง 50% นะครับซึ่งจาก 94,000 นะครับ 94,000 ถ้าหาร 2 ก็เหลือประมาณ 45,000 47,000 อย่างเงี้ยนะครับเนาะก็จะลดลงครึ่งหนึ่งของราคาปัจจุบันนะซึ่งมันไปแมทกับพวกเหรียญเอาคอยบางตัวที่ผมยังรอฐานลึกนะครับเนาะสำหรับ Bitcoin นี่เคลียร์แล้วนะครับผมจะรอแค่สั้นๆตรงนี้นะครับซึ่งมากกว่านี้เราต้องจัดแผนใหม่นะครับนะก็จะเป็นแผนเล่นตามน้ำนะก็ Bitcoin นี่เคลียร์ไปแล้วนะครับก็จะไปในเรื่องของ OP ก่อนแล้วเดี๋ยวไป Ethereum นะครับ OP นะครับ OP เนี่ยนะครับคือในช่วง มีนาปี24นะครับเป็นช่วงที่ New High นะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือ Altcoin Season แรกนะครับ Altcoin Season แรกนะครับนี่ เป็น Altcoin Season แรกเลยนะครับที่ วิ่งจัดๆเลยนะกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 0.8 ขึ้นไปประมาณ 4.8 นะโอ้ยมันนี่แหละเขาเรียกว่า Altcoin Season แรกนะในความเข้าใจผมอะ บวกถึง 400% นะครับนะบวกถึง 400% พอมันขึ้นมาตรงนี้เสร็จเนี่ยจุดนี้ก็เป็นโซนที่สัญญาณหรือห้องเทรดนะครับแล้วก็เหมือนผมจะโพสต์ไว้ในเพจด้วยแหละนะครับนะสามารถไปค้นดูได้นะในเพจฟิโบ9นะมันมีย้อนหลังหมดนะครับไปค้นดูประวัติ OP นะ ก็เริ่ม short กันแถวนี้นะครับนะซึ่งมีเป้าหมาย TP ไว้ที่ 1.6 แล้วก็ลงมาที่ 1.6 นะครับ 1.6 นะครับ 1.611 นะครับแต่บานปลายไปถึง 1.1 เลยนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาได้นะครับในช่วงประมาณพฤศจิกาที่มีการปั๊มต่อ นะครับแต่พฤศจิกาเนี่ยนะครับผมก็ยังโพสต์อีกนะครับซึ่ง มัน พฤศจิกาเนี่ยผมก็ยังมองว่า OP เนี่ยจะลง 91% เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นช่วงกราฟตัวเนี้ยนะครับเป็นกราฟช่วงมีนาปี 24นะครับที่เริ่มเอสกันเพราะเกิด bear divergence ระดับใหญ่ใหญ่มากๆแหละเพราะว่าเราเริ่มเอสกันที่ฐาน Fibo 4.6 แต่มันขึ้นไปถึง 4.8 นะ พอหลุด 4.6 ก็เล่นเลยนะครับเล่นเลยนะซึ่งมันลงไปโน่นอ่ะ 1.611 นะครับ 1.611 เสร็จเนี่ยทีเนี้ยนะครับพออันนี้เป็น 4 พฤศจิกานะ ปลายปีแล้วนะครับ Bitcoin เริ่มกลับขึ้นมานะครับ Bitcoin เริ่มกลับขึ้นมาแล้วก็ ทำ new high ใหม่นะครับแต่ช่วงนั้นนะพวกโซนเอาคอยเนี่ยหลายๆตัวผมก็ยังออกเอสอยู่นะสวนทางตลาดมากนะครับ ทำให้ตัวเนี้ยนะผมคาดการต่อจากตอนนั้นนะเนี่ย ที่มันขึ้นมาแถวพฤศจิกาเนี่ย จากมันขึ้น 1.6 เนี่ยนะ Bitcoin new high นะเป็นแสนนะครับแต่อันนี้มันกลับมาแค่ประมาณนี้นะครับซึ่งมันเป็นการเหมือนจบ wave 5ใหญ่ของมันเลยนะครับซึ่งผมไม่รู้นะว่ามันเป็น wave อะไรนะแต่พอทีเนี้ยนะแถวแถว 2.22 ดอลเนี่ยนะผมยังคาดการต่อว่ายังไงก็ต้องลง 91% นะพูดไปก็เหมือนเรื่องตลกเนาะใช่ไหมนะเหรียญอะไรจะลงเยอะขนาดนั้นไม่มีทางเขาจะไป altcoin season นะครับนะแต่ altcoin season แรกมันจบไปแล้วนะครับ altcoin season ที่ 2 มันต้องเกิดการทุบแบบหนักๆก่อนแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับซึ่งตรงนี้เขามองว่าจบกันหมดแล้วล่ะนะถ้าผมเดานะเพราะว่ามันกลับตัวมาเยอะมากนะจาก 1.6 ขึ้นมา 2.6 เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นเท่าตัวแล้วนะครับก็ โดนหลุมตลาดนะครับหลุมพรางตลาดก็ลงมาลึกกว่าเดิมนะจาก 91% เนี่ยตอนนี้นะเป้าหมายผมลงมาประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ เกือบอีก 7-8% เนี่ยจะถึง 91% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติ Bitcoin เนี่ยจะลงอีก 50% หรือครึ่งหนึ่ง นะอย่างเช่นตอนนี้ 94,000 อย่างเงี้ยลงครึ่งหนึ่งก็เหลือ 49,000 อย่างเงี้ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับ 1.1 1.1 ดอลพอดี OP เฉลี่ย1ดอลพอดีถ้าลงอีก 50% นะครับ ลงอีกครึ่งหนึ่งนะครับมันก็จะอยู่แถวๆเนี้ย นะลองวัดดูนะ ลงอีก 50% มันก็จะอยู่แถวๆโซน 0.4 0.5 นะครับก็จะมองเป็นมุมมองฐานนี้เลยนะครับ ฐานนี้เลยนะครับก็จะเป็น 0.548 จะเป็นแนวรับลึกนะครับโซน 0.548 นะครับสำหรับ OP นะจาก1ดอลนะครับนะก็จะเป็นแนวรับลึกนะครับวันนี้ก็เอาคอยอีกตัวหนึ่งนะครับที่ มีโอกาสนะครับจะพุ่งแรงนะครับซึ่งตัวนี้นะครับถ้าฐานฟิโบถ้าเอาเกิดเอาคอยใน wave 5นะครับเอา coin season ใน wave 5นะ OP น่าจะเกินฐานนี้แน่นอนเกิน5ดอลแน่นอน นะครับในมุมมองนะซึ่งตรงนี้ก็ไว้ในอนาคตละกันเนาะว่าเราจะไปออกงบกวดจะถึงก็ปลายปีนู่นนะครับนะถ้ายังติดตามกันอยู่ว่าเจอกันนะครับเจอกันเนาะส่วนแนวรับรองตอนนี้ ก็จะเป็นมุมมองของการ buy ดอยโล buy ดอยรอนั่นแหละนะครับสำหรับ OP นะครับ buy ดอยรอเนาะก็ยังไม่ถึงขั้นว่าลงมาก็จะเป็นการย้ำๆอยู่แถวนี้เหมือนมันต่ำแล้วว่ามันไม่ไปต่อนะครับแต่คำว่าต่ำนะครับมันยังมีต่ำกว่านี้นะครับ นะก็จะเป็นมุมมองของตรงนี้นะครับซึ่ง ในคาดการณ์เนี่ยแต่ก่อนนะ OPS ช่วงมีนานะต้องบอกเลยนี่ไม่ใช่ตลาดขาขึ้น OP เลยอย่างเงี้ยผมก็พูดไปนะครับนะซึ่งเป็นเรื่องตลกในตอนนั้นแหละนะคืออยู่ๆเราไปสวนตลาดในจุดที่เขากำลังแบบพุ่งขึ้นแบบ บางคนบวก 2-3 พันเปอร์เซ็นต์ 2-3 หมื่นเปอร์เซ็นต์เงี้ยผมก็ไป S เงี้ยนะแต่เรา S ในจุดยอดเนี่ยตอนนั้นนะครับนะแต่ทีเนี้ยนะครับ พอมันจบ 91% เนี่ยมันก็จะเป็นจุดต่ำของเราบ้าง นะตอนนี้ก็คือแค่รอนะคือผมเวลาจะผมจะออกมาวิเคราะห์นะแถวโซนดอยเนี่ยผมไม่มีทางที่ผมจะเป็นไปวิเคราะห์ว่า buy เลย buy เลยมันจะ new high ต่อไม่มีเลยไม่เคยเจอ นะครับแต่ว่าถ้าแถวเนี้ยนะครับนะผมจะอยู่ในมุมมองของ ถ้ากราฟ overbought อย่างเงี้ยผมอยู่ในมุมมองหน้า sell ถ้ากราฟ oversold ผมอยู่ในมุมมองหน้า buy นะครับนะตอนนี้มัน oversold แล้วล่ะแต่แค่มันยังไม่สุดผมมองว่ามันยังไม่สุดแค่นั้นเอง นะแต่ว่าใกล้แล้วล่ะนะครับนะใกล้แล้ว oversold เนี่ย sell อย่างเดียวนะคือ oversold มีนานะครับผมก็อยู่หน้า sell Oversold ของพฤศจิกาก็นี่เลยนี่พฤศจิกานะ S S S อย่างเดียวนะผมจะอยู่ในมุมมองเนี้ยแต่ oversold ตรงนี้ผมไม่ได้ออกมาว่าเราจะต้อง buy เพราะมันไม่คุ้มนะครับไม่ได้คุ้มเลยเพราะมันลงแค่แถวนี้มันประมาณ 50-60% อยู่เลยนะครับมันยังไม่ถึง 91% ไงแต่ตรงเนี้ยนะมันใกล้แล้วล่ะนะครับนะสำหรับ OP เนาะนะก็รอกันต่อไปนะครับนะในมุมมองนะบางคนอาจจะรอไม่ได้จะเข้าก่อนหรือยังไงก็แล้วแต่นะเพราะว่ามันยังมีมุมมองอยู่นะครับนะในมุมมองเนาะก็สำหรับ OP ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในเรื่องของโอ้ยมันยังไงเนาะราคาก็ยังผันผวนอยู่นะบอกเลยนะฟิวเจอร์ยืนยากมากนะตอนนี้นะบอกเลย ไปต่อที่ Ethereum เหรียญสุดท้ายนะครับนะก็ Ethereum เนี่ยนะครับมันจะยังไงก็ไม่รู้นะคือระดับ day แล้วกันนะมันหลุด8 8 2 2 8 2อ่ะแล้วสภาพกราฟอยู่ในมุมมอง oversold นะแล้วก็อยู่มุมมองของdivergence นะครับแต่มุดไม่ขึ้นนะครับมุดไม่ขึ้นเลย2282ไม่เกิดแรงซื้อเลยนะครับทั้งที่อยู่ใน bull divergence เลยนะซึ่งเป็นมุมมองของการสถิติที่มีทุนเข้าระดับเยอะมากใน Ethereum ตรงเนี้ยนะครับแต่แท่งต่ำลงนะครับต่ำลงนะครับแต่ว่าก็ยังฉุดไม่ขึ้นนะครับมันต้องอิงระดับกราฟตรงไหนเนี่ยนะคือมันจะขึ้นเดี่ยวๆสวน Bitcoin มันก็ไม่ไปด้วยนะครับก็ในมุมมองอยู่ในความเสี่ยงนะเพราะว่ามันเกือบหลุด2091นะครับแล้วก็เด้งขึ้นอันนี้มันมาวันนี้ใช่ไหมวันนี้วันที่7โอเควันนี้แหละวันนี้เนี่ยมันมาจุดต่ำสุดที่2104นะครับเกือบหลุด2091นะครับถ้าหลุดมาเนี่ยแล้วดันไปปิดได้เนี่ยนะครับมันจะเล่นแถวนี้เลยนะครับสำหรับ Ethereum มันจะเข้าฐานมาเล่นแถวนี้เลยแต่มันมาแค่ทิ้งไส้นะ 7-8 วันนี่คือทิ้งไส้นะครับเนาะมันจะมาแค่ทิ้งไส้อยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นยังเกิดมีแรงลุ้นอยู่นะครับคือถ้าจะวิ่งจริงมันต้องทะลุ2472ขึ้นไปนะครับเนาะเราอาจจะไปรอมุมมองของการดักตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดคิดว่า Ethereum จะวิ่งนะเนี่ยมุมมองอาจจะรอดักแถว2472 break Fibo นะไม่ได้ break up downtrend นะ break Fibo 2472อาจจะลองพิจารณาเข้าดูนะครับเพราะไปไหนก็แถวแถว 3,800 นั่นแหละนะครับแต่ถ้ามันไปไม่ได้มันจะไม่ผ่านที่2852นั่นแหละนะครับเนาะก็จะเป็นมุมมองเดิมที่วิเคราะห์เมื่อวานแต่ว่า Ethereum เนี่ยถ้าเกิดมันมุดอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามันจะลงต่อไม่ได้นะมันก็ลงได้อยู่นะครับมันลงได้อยู่ ก็หลุด 2091 ก็อาจจะลึกกว่านี้นะครับ ณตรงนี้นะครับ ก็คืนนี้แหละต้องมาลุ้นละ นะครับทีนี้ไปดูในเรื่องของ สภาพคล่องแล้วก็ออเดอร์วางนะ เนี่ยตลาดมันโล่งมากนะคือมันออเดอร์เนี่ย มันจะเริ่ม sell ใหญ่ๆแถว 91,900 นะครับแล้ว buy ใหญ่เนี่ยจะอยู่แถว 84,800 หรือ 85,000 แล้วกัน มันว่างในระดับ 2,000 2,000 ว่างในระดับบวกลบ 7,000 นะครับบวกลบ 7,000 นะครับ ก็คือจุดสูงสุดถ้าใครไม่ได้แถว 92,000 ก็เสียเปรียบถ้าใครไม่ได้ buy ถ้าสาย sell อ่ะไม่ได้แถว 92,000 ก็เสียเปรียบนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้แถว 85,000 ลองนะก็เสียเปรียบนะครับนะ แล้วก็เป็นการ TP ในรูปแบบไม่เกิน 7,000 นะครับมันก็จะอยู่ในโซนนี้แต่ใครมาเล่นแถวตรงกลางนี้เรียบร้อยนะครับนะโซน 80,000 เนี่ยมันเล่นยากมากนะครับเพราะว่ามันวิ่งปัดไปปัดมาอย่างเงี้ย นะครับ วิ่งปัดไปปัดมาอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ไปดูในเรื่องของสภาพคล่องนะดูนะข้างบนเนี่ย เมื่อเช้ามันมีนะครับแถวนี้หนาแน่นที่ 94,000 นะครับแต่ข้างล่างเริ่มมาหนาแน่นเพราะเกิดแรงซื้อขึ้นไปนะครับ ทัวร์เลี้ยวกลับอีกนะครับนะหนังม้วนเดิมนะ ช่วงนี้จะพูดคำว่าหนังม้วนเดิมบ่อยๆแล้วก็พฤติกรรมเหมือน sideway ออกข้าง ก็ต้องไปดูกันว่าออกข้างเพื่อหลอกขึ้นหรือว่าหลอกลงนะ ก็ถ้าทัวร์เลี้ยวกลับยูเทิร์นแน่ก็โน่นคัดแถว 87,000 เผลอๆโน่นเลย 82,000 82,000 นะครับถ้าทัวร์เลี้ยวกลับระวังด้วยนะครับในมุมมองนี้นะครับ ก็สำหรับข่าวนะ ข่าว ปฏิทินข่าวนะครับ ก็ในมุมมองของ ภาพรวมใกล้ๆนี้ก็จะมีนโยบายเฟดใช่ไหมไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นะครับเดี๋ยวล้างข้อมูล เอาเป็นอเมริกากับ ญี่ปุ่น อเมริกากับญี่ปุ่น3ดาวนะครับ ปรับแต่งหน่อย โอเค วันนี้ไม่น่ามีนะครับ ไม่น่ามีนะครับแต่มีในเรื่องของสถิติ สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้มัน 4 ทุ่มไปแล้วเนี่ย รายได้เฉลี่ยอะไรไม่รู้นะอันนี้ผมไม่อยากไปดูนะการจ้างงานการว่างงานมันน่าจะเสียหรือเปล่าทำให้ Bitcoin มันลงมานะครับทีนี้พรุ่งนี้เนี่ยนะครับคำกล่าวนะ วันเสาร์นะฮะออกมาคุยอะไรหรือเปล่านะครับจะออกมาคุยอะไรกันหรือเปล่า นะครับ นะครับ คำกล่าวก็จะเป็นเที่ยงคืนพรุ่งนี้นะครับนะอันนี้ก็น่าจะน่าสนใจอยู่นะครับแล้วตีหนึ่งนะครับนะอะไรอีกทำมันจะอะไรอีกไม่รู้นะก็ต้องไปรอดูอีกนะครับนะในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ผมไม่ค่อยเชื่ออะไรเกี่ยวกับทำนะเชื่อ นโยบายของ ธนาคารกลางดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นทิศทางใดนะ ส่วนสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าก็ไม่มีอะไร ก็มีอยู่แหละแต่ว่า มันสู้สัปดาห์หน้าๆไม่ได้นะครับเนาะ สัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับวันที่10 11นะครับ BOJ นะครับเนาะ ก็ รายงาน GDP นะครับซึ่งตลาดคาดการณ์ไว้ 0.3 0.3 ครั้งก่อนมันอยู่ 0.3 นะครับแล้วก็ หลายๆเว็บข่าวนะครับนะคำนวณไว้หรือคาดการณ์ไว้ที่ 0.3 ซึ่งถ้าขึ้นแค่ 0.3 เนี่ย ก็อาจจะคงดอกอย่างเงี้ยนะครับแต่ตลาดคาดการณ์วันนี้มันออกมา 0.7 นะครับ อาจจะเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้มันลงมาหรือเปล่าในช่วงที่ ทำมันปัดขึ้นไปแล้วก็มันลงมาอีกรอบหนึ่งนั่น นะครับผมสงสัยอยู่นะเพราะว่า BOJ เนี่ยมีส่วนนะครับซึ่งผมเคย วิเคราะห์ไว้ครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยว BOJ เนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ก็คือ BOJ แต่ละครั้งนะครับถ้าเกิดมีอะไรที่ไปกระทบเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยนะตลาดมันก็แรงมากนะโอ้ภาพมันไม่ชัดนะ ซึ่งมันอยู่ในเพจนั่นแหละแต่ผมมาเปิดในไลน์นะครับ วันที่20วันที่31กรกฎาคมนะครับที่เกิดตลาด Black Monday นะ อันนี้ก็ BOJ ขึ้นดอกเบี้ยกระทันหันนะครับทำให้ลงมาถึงลบ 26% นะครับแล้วก็อันนี้มันเป็นคาดการณ์เก่าตั้งแต่27มกราละแต่ว่าในช่วงนั้นนะครับวันที่24ใช่ไหม24มกราเนี่ย BOJ ปรับดอกเบี้ยสูงกว่า ในช่วงของกลางปี24นะครับปี25เปิดมานะครับราคาอยู่ประมาณแสนกว่านะครับ 150,000 160,000นี่แหละ 150,000 160,000นี่แหละ BOJ โผล่มานะครับปรับดอกเบี้ยขึ้นนะครับโดยรวมก็เป็น 0.25 ไปเลยนะครับเลยทำให้เป็นมุมมองที่อาจจะลงมาเพราะ BOJ ด้วยนะมีส่วนไหมนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นดูว่าเนี่ยแล้วก็มีข่าวมาจากไหนไม่รู้นะผมไปอ่านผ่านๆมาแต่ผมไม่ได้เปิดไว้นะครับว่าอาจจะมีการคาดการณ์ว่า BOJ อาจจะคงดอกเบี้ยนะแต่ว่า คาดการไว้เฉยๆต้องมารอดู GDP อย่างเงี้ย นะครับถ้าเกิด มันเพิ่มสูงขึ้นก็อาจจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับเนาะเพราะครั้งก่อนมันก็บอกว่ามันจะขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็เป็นข่าวของวันที่ 11 นะครับ6โมงเช้าเลยนะ ก็ต้องมาดูนะมันเป็นเวลาก่อนที่จะปิด ไม่รู้วันอะไร นะถ้าเป็นวันจันทร์นี่เป็นเรื่องนะ11 นะครับ ถ้าเป็นวันอังคารนะเช้าวันอังคารเนาะก็หลังจากปิดสัปดาห์ได้1วันนะครับก็ 6-7 โมงเช้ามาเดี๋ยวรู้เรื่องนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับวันที่ 12 ก็จะเป็นรายงานเงินเฟ้อสหรัฐเนาะ ซึ่ง โอตลาดคาดการณ์ออกมาเร็วนะ 0.3 นะครับแต่ว่าต่อปียังไม่โผล่มานะ คือไอ้นี้ก็ ดูเหมือนจะลดลงนะ เพราะว่าคาดการณ์ตรงนี้หรือเปล่านะครับ คาดการณ์ตรงนี้ที่มันโผล่มาหรือเปล่าเลยทำให้มองตลาดมองบวกว่าเงินเฟ้อมันลดลงหรือเปล่าจาก 0.4 เป็น 0.3 0.5 เป็น 0.3 เงี้ยนะครับนะผู้บริโภคพื้นฐานผู้บริโภคต่อเดือนเงี้ยเดี๋ยวต้องรอต่อปีนะครับนะว่าคาดการณ์มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวถ้าไม่วันพรุ่งนี้มันลืนเนี่ยมันจะโผล่มานะการคาดการณ์ตลาดเราต้องรอมันออกอีกทีนึงนะครับซึ่งผมมองไว้โน่นเกิน3แน่นอน นะครับ มันไม่มีทางลดลงไปหรอกนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะก็ อาจจะมีการปัดขึ้นก่อนเพื่อลงต่อนั่นแหละเพราะแนวทางก็จะเป็นการ เทรดลงในระยะ ในระดับลบ 55% นะครับ สมมติว่าถ้าจะลงครึ่งหนึ่งทั้ง Bitcoin และ Altcoin นะอย่าง Ethereum นะครับอยู่แถวๆ 2,190 นะครับปัดไปเลย 2,282 นะครับถ้าลงครึ่งหนึ่งนะครับ 2282 หาร 2 นะครับก็เป็น 1141 นะครับ 1141 มันก็จะไปตรงกับฐานฟิโบแนวรับพอดีนะก็เป็นจุดที่ TPS ใน Signal ด้วยนะถ้ามันหลุด 2091 ลงมานะครับก็จะเป็นจุด buy ที่ลึกมากๆแล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับแล้วก็เหมาะสมสำหรับเป็น altcoin season ใน wave 5นะครับแล้วก็ถ้าเราวัดจากจุดสูงสุดนะครับวัดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากจุดสูงสุดในปีนี้นะครับถ้าลงถึง 1141นะทั้งหมดจะลงประมาณ 72% นะครับจากจุดสูงสุดเมื่อไปวัดในเว็บ 3นะครับของเว็บ 3 ใหญ่ของ Ethereum กับ Bitcoin ดูนะครับเดี๋ยวลองวัดดูนะเดี๋ยวขอดูจุดก่อนว่าเว็บ 3 มันอยู่ไหนนะครับ นี่นะครับเว็บ 3 อยู่นี่นะครับจุดต่ำสุดของ Bitcoin อยู่นี่ นะครับผมก็จะวัดเว็บ 3 ของ Ethereum ตรงนี้นะครับ ไปที่จุดต่ำสุดนะครับลบประมาณ 60% นะครับเนาะแต่อันนี้ถ้าลบ 60% ก็จะอยู่แถวแถว 1,600 1,700นะครับพอได้ไหมนะครับก็สำหรับผมยังไงก็ได้นะถ้ามันลงมา 1,600 1,700 ก็ถือว่าโอเคนะครับมันอาจจะแบบ ไปก่อนอะสวนทาง Ethereum สวนทาง BTC ก็ได้นะครับ มันสวนไหมเดี๋ยวขออนุญาตเช็ค สวนหรือเปล่าขอดูก่อนนะครับ ก็ไม่ได้สวนนะก็ขึ้นพร้อมกันอยู่นะครับในเว็บ 5 ขึ้นพร้อมกันอยู่โอเคนะก็อาจจะเป็นลบ 72% ก็ได้อาจจะมีอะไรที่ panic นะครับ ที่ panic ตลาดนะมันอาจจะไม่เป๊ะเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับเนาะ โดยรวมนะก็โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่เนาะเพราะว่า หลังจากจบคลิปนี้นะครับต้องรอดูว่าราคามันจะปั่นไปยังไงแล้วเดี๋ยวไปแก้เกมหลังปั่นก็ยังได้นะสามารถ ติดตามผ่านช่องทางไลน์หรือเพจได้ผมอัปเดตอยู่แล้วอันนี้มันเป็นแค่คลิปเพราะว่าอะไรมันยังไม่เกิดก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ นะครับก็มีแค่ดักปาดหน้ากับรอดักบนแค่นั้นนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ